สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ ไอ พี เอ็ม Update กับลูกปลาสิบโปไทยค่ะ และในวันนี้นะคะจะมีงานอีเวนต์อะไรดีๆ มาอัปเดตให้กับคุณผู้ชมบ้างนั้นไปชมกันเลยค่ะ
หญิง รฐา โพธิ์งาม ร่วมกับพาร์ทเนอร์คนสนิทอย่างวันริยา โลหนันทน์ ต่อยอดความสำเร็จจาก D ยี่สิบสี่ มาถึง เจ็ด ปี สำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ พร้อมเดินหน้าแตกลายสินค้าเพื่อสุขภาพจัดงาน LIVELONG Shopee สี่จุดสี่ บอกรักด้วยวิตซี เปิดตัวแบรนด์สุขภาพ LIVELONG พร้อมประเดิมส่งผลิตภัณฑ์ Emer VitC จับมือพันธมิตรยักษ์ใหญ่ด้านอีคอมเมิร์ซอย่าง Shopee เปิดตัวสินค้าร่วมกันเป็นครั้งแรกสุด เอ็กซ์คลูซีฟบน Shopee ในมหกรรม Shopee สี่จุดสี่ Mega Shopping Day โดยเน้นย้ำถึงการมอบสุขภาพที่ดีและการมีชีวิตยืนยาวด้วยวิตามินที่จำเป็นต่อร่างกาย และมีส่วนช่วยเสริมสร้างภูมิต้านทานที่ดีให้กับร่างกาย จากการรวมพลังสารสกัดเกรดพรีเมียมอย่างวิตามินซี เพื่อช่วยเสริมภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายอย่างเร่งด่วน และตรงจุด พร้อมทั้งการผสานโปรไบโอติก และวิตามินรวมที่ร่างกายต้องการในแต่ละวันไว้ในซองเดียว เพื่อช่วยให้ระบบภูมิคุ้มกันแข็งแรงและรักษาสมดุลภายในร่างกายแบบครบองค์รวม
ก็วันนี้เป็นการร่วมมือกับ Shopee นะคะต้องขอบคุณทาง Shopee ด้วยนะคะ ที่เป็นคู่ค้าที่อยู่มานานมากสำหรับตัวหญิงเองกับ ดี ยี่สิบสี่ วันนี้ก็เลยแตกลายเป็นธุรกิจกลุ่มที่เป็นเกี่ยวกับสุขภาพ ชื่อว่า Live Long โดยการเปิดผลิตภัณฑ์ตัวแรกก็คือ Emer VitC Plus Probiotic ใช่ค่ะ ใช่มีโปรมีโปร สี่สี่ Shopee สี่สี่ เดี๋ยวให้ทาง Shopee เป็นคนพูดค่ะ
ค่ะ ก็จริงๆ สี่สี่ เราชื่อว่า Mega Shopping Day เนาะก็มีเรามีจัดโปรโมชั่นไม่ว่าจะเป็นส่งฟรีมีขั้นต่ำเอ่อโค้ด หนึ่งพัน บาท รวมถึงตัว Emer VitC เองเราก็มีจัดโปรเอ่อลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ รวมถึง หนึ่งแถมหนึ่ง ในวันที่ สี่ เดือน สี่ ด้วยก็สามารถที่จะเข้าไปในแอป Shopee Search ได้เลย แล้วก็สามารถที่จะกดซื้อแล้วก็ไม่ต้องเสียค่าส่งผ่าน Shopee ได้เลยค่ะ
ซึ่งซึ่งวันนี้ทำได้เลยด้วย
วันนี้ทำได้เลยขึ้น flash sale แล้วด้วย
ใช่ค่ะ
แล้วก็สามารถ search ได้เลยค่ะ พิมพ์ Emer VitC แล้วก็เจอได้เลยค่ะ
ค่ะคือปกติเราทานวิตามินซีมาทั้งชีวิตเนาะแต่ว่าปัจจุบันโลกของเรามันมันน่ากลัวมากขึ้นนะคะโรคภัยไข้เจ็บมันก็เก่งขึ้นดังนั้นเราจำเป็นที่ต้องทานวิตามินซีที่เก่งขึ้นสำหรับวิตามินซีของหญิงเนี่ยก็จะบวกโปรไบโอติกซึ่งเป็นจุลินทรีย์ที่ดีที่ร่างกายต้องการนะคะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยมีเม็ดเลือดขาวที่แข็งแรงไม่ว่าจะมีเชื้อโรคหรือไวรัสอะไรที่เข้ามาก็จะทำให้มีภูมิต้านทานที่จะไปต่อสู้กับเขาได้บวกกับวิตามิน บี รวมทั้งทุกอย่างที่ทำให้สมองเราปลอดโปร่งนะคะแล้วก็มีกรดอะมิโนด้วยช่วยในเรื่องของ growth hormone ด้วยก็อยากให้ลองทานดูนะคะก็ทานง่ายๆแล้วก็รสชาติดีด้วยวันนี้ก็พี่ๆนักข่าวได้ทานได้ชิมกันแล้ว ใช่ค่ะ หลักๆเลยคือสุขภาพวิตามินซีมีทานได้จากพวกผักผลไม้ แต่บางคนอาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบทานผักผลไม้หรือต้องทานมากแค่ไหนถึงจะเพียงพอต่อความต้องการในร่างกาย แล้วก็วิตามินซีเหมือนเป็นวิตามินแรกเริ่มตั้งแต่เด็กๆที่เราถูกสอนให้ทานกันเลยหญิงเลยอยากทำอะไรที่รู้สึกว่าเด็กๆทานได้ในวัยของเราเองก็ทานได้ด้วยรวมถึงวัยคุณแม่ก็ทานได้ด้วยคืออยากให้คนรอบๆตัวเราที่เรารักอะไรเงี้ยค่ะสุขภาพดีเพราะว่ายุคนี้อะไรก็น่ากลัวไปหมดทั้งเรื่องโรคภัยไข้เจ็บโควิด สิบเก้า หรืออะไรก็ตามถ้ามันมีอะไรที่พอจะเป็นเกราะป้องกันได้อะไรเงี้ยค่ะก็น่าจะเป็นน่าจะเป็นเอ่อทุกสิ่งที่ทุกคนต้องการในเวลานี้อะไรเงี้ยค่ะค่ะก็ขอฝากผลิตภัณฑ์ใหม่ของหญิงด้วยนะคะก็คือ Emer VitC เป็นวิตามินซีที่เก่งขึ้นมีวิตามิน บี รวมวิตามินรวมต่างๆนะคะรวมถึงโปรไบโอติกที่เอ่อทำให้จุลินทรีย์ที่ดีกับร่างกายด้วยแล้วก็สามารถซื้อได้ที่ Shopee ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปแล้วนะคะก็โปรดีๆจาก Shopee นะคะ Shopee สี่สี่ Mega Sale ใช่ไหมคะก็ฝากด้วยค่ะเพราะว่าเป็นการร่วมมือระหว่างตัวหญิงกับ Shopee อีกครั้งหนึ่งที่เรียกได้ว่าลดสุดๆนะคะลดจริงๆแล้วก็อยากให้ทุกคนอยากให้คนไทยทุกคนได้ลองทานนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างนะคะสำหรับงานอีเวนต์ดีๆที่ลูกปลานำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้สำหรับวันนี้หมดเวลาของรายการ ไอ พี เอ็ม Update ลงแล้วนะคะ ลูกปลาและทีมข่าวต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ